สวัสดีท่านผู้ชมรายการทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประวัติพระพุทธเจ้านะครับ ตอนที่ สมัยท่านยังออกบวชใหม่ๆนะครับ ตอน อายุ 29 พรรษานะครับ ซึ่งณตอนนั้นนี่นะครับ ท่านก็พยายามสหาครูบาอาจารย์นะครับ นะฮะครูบาอาจารย์ที่เลิศสุดในตอนนั้นนะครับ ก็พบว่ามีอยู่สองท่านนะครับ โดยท่านแรกเนี่ยนะฮะก็ชื่ออาลาลดาบสนะครับ ท่านได้ฌานสมาบัติ 7นะครับ นะฮะฌานสมาบัติ 7และอีกท่านหนึ่งก็คือ อุทกดาบสนะครับ พอท่านเรียนรู้จากอาลาดาบสนะฮะก็พบว่าเรียนจนเขาเรียกว่าจบหลักสูตรแล้วนะครับ ก็พบว่าไม่ใช่คนทางพ้นทุกข์นะครับ ท่านก็เลยสอบถาม อาจารย์ของท่านนะฮะอาลาลดาบสนะครับ ว่ามีวิชาที่เหนือกว่านี้ไหมนะครับ ท่านอาลาลดาบสนะฮะก็เลยแนะนำนะฮะให้ไปพบกับอาจารย์นะฮะอุทกดาบสนะครับพระพุทธเจ้านะฮะก็เดินทางไปเรียนรู้นะครับ กับท่านอุทกดาบส ซึ่งอุทกดาบสเนี่ยฮะจะเป็นฌาน การฝึกฌานขั้นสูงสุดนะฮะหรือฌานสมาบัติ 8นะครับ ก็ไปเรียนนะฮะจนจบนะฮะโดยใช้เวลาไม่นานนัก ซึ่งท่านก็พบว่าก็ไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์นะครับ เพราะว่าในการเข้าฌานนะฮะ นะครับ ก็เหมือน ก็จะสงบในช่วงที่เข้าฌานนะครับ นะฮะแต่ว่าในการดำรงชีวิตเนี่ยนะฮะก็เราไม่สามารถทำอย่างนั้นได้นะครับ ที่จะไปนั่งเข้าฌานนะครับ พอออกมานะครับ เราก็เหมือนเดิมนะฮะก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะครับ กิเลสไม่ได้ลดลงนะครับ เพราะมันจะลดลง นะฮะไม่ได้แสดงให้เห็นเนี่ยก็ช่วงที่มีการเข้าฌานนะครับ และการเข้าฌานของ ในขั้นของอรูปฌานนะครับ ก็คือ เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้รูปนี่นะครับ ก็มันใช้ชีวิตไม่ได้นะครับ พอ ถอยออกจากฌานนะครับ มีการกระทบนะฮะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น อายตนะภายนอกนะภายในนะครับ ก็คือตาหูจมูกลิ้นกายนะฮะใจนะครับ จิตมันก็เกิดการหวั่นไหวเหมือนเดิมนะครับนะฮะผู้ที่เข้าฌานนะฮะก็จะ ไม่ค่อยคุยกับใครนะครับนะไม่ค่อยคุยกับใครไม่สุงสิงกับใคร นะครับ เพราะว่ากลัวไอ้ตัวฌานเนี่ยมันจะเสื่อมนะครับ ต้องมีการประคับประคองนะฌานกันนะฮะตลอดเวลานะครับ ซึ่งมันเขาเรียกว่ามันผิดนะฮะเป็นธรรมชาตินะครับ พอเราเข้าฌานนะฮะจิตเราก็จะสงบแล้วจะยินดีนะครับ แต่พอเกิดการกระทบปุ๊บเนี่ยฌานก็เสื่อมนะฮะเราก็จะรู้สึกไม่ยินดีนะครับนะฮะไม่พอใจนะครับ มันก็เกิดเรียกว่าเกิดตัณหานะครับนะฮะ เกิดตัณหาคืออยากให้มันให้ฌานมันอยู่นะครับ แล้วพอฌานมันเสื่อมก็เกิดภาวะวิภวตัณหาขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับพระพุทธเจ้าท่านดูแล้วนะครับ ก็ การสงบอย่างเดียวนะครับ มันก็ได้ไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์นะครับ กิเลสมันก็ไม่ทำงานอยู่พักหนึ่งนะครับ สิ่งที่ การปฏิบัตินะฮะจนได้ฌานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปฌานหรือ อรูปฌานก็ตามนะครับ มันก็เป็นขั้นของเรียกว่าสมาธินะครับ ซึ่งตัวสมาธินะฮะมันก็ไม่ได้เกิดปัญญาขึ้นมานะครับ ไม่ได้เกิดปัญญาพอไม่ได้เกิดปัญญาปุ๊บนะฮะไม่ กิเลสไม่ได้ลดลงนะครับกิเลสไม่ลดลงนั่นก็หมายถึงว่านะฮะตัว กิเลสตัณหาอุปทานต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกกำจัดนะครับ แต่เนื่องจากว่า ในยุคของที่ก่อนพระพุทธเจ้านะครับ ก็ ดาบสหรือฤาษีนะครับ ก็เข้าใจว่าไอ้ตรงความว่างๆนะครับเป็นนิพพานนะครับ เพราะว่ามันว่างจนไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าไอ้ความว่างนะครับ มันก็จะมีพวกตัณหานะฮะตัณหาคือการทำให้ผิดธรรมชาตินะครับ คือการทำให้มันว่างนะครับ พวกฤาษีหรือดาบสนะฮะก็เห็นความคิดนะฮะก็ พยายามนะฮะเนื่องจากว่าก็เห็นต้นเหตุนะฮะคือความคิดนะครับ นะฮะถ้าเกิดว่าไม่มีความคิดเนี่ยมันก็จะทำให้ เรียกว่า เกิดความว่างนะครับ ก็เลย ใช้ เรียกว่าใช้การกำหนดนะฮะให้เกิดความว่างนะครับเพื่อจะให้ความคิดเนี่ย มันไม่มีนะครับไม่มีไปเลยนะครับ แล้วก็ว่างไปเรื่อยๆนะครับเป็นขั้นๆไปนะครับ เป็นขั้นตั้งแต่รูปฌานนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายนะครับเพื่อให้เรานะฮะได้มีพื้นฐานเรื่องเกี่ยวกับฌานนะครับ ตัวฌานนะครับ หรือทยานนะฮะทยานะนะครับในภาษาสันสกฤตนะฮะ ฌานนี่เป็นภาษาบาลีนะฮะหรือทยานนะฮะคือภาษาสันสกฤตหมายถึงการเพ่งนะฮะเพ่งอารมณ์นะครับ นะฮะมีการเพ่งกำหนดอารมณ์หรือกำหนดอารมณ์นะฮะจนใจเนี่ยแน่วแน่วนะฮะเป็นอัปปนาสมาธินะครับ นะฮะภาวะที่จิตสงบนะฮะบัณฑิตนะฮะ นะครับ โดยมีองค์ประกอบนะฮะเน้นที่ สมาธิเป็นองค์ธรรมหลักนะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าฌานนะครับ ซึ่งฌานเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าจะเริ่มตั้งแต่อัปปนาสมาธิเป็นต้นไปนะครับ สำหรับนาสมาธินะครับกับฌานนะฮะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับนะฮะ สมาธินี่นะฮะมันจะมีความหมายที่กว้างกว่าฌานนะครับนะฮะ มันจะเกิดจากความสงบนะฮะของใจตั้งแต่ขั้นต่ำๆนะฮะเพียงชั่วขณะหนึ่งนะฮะก็ จะเรียกว่าสมาธิแล้วนะครับ และจนถึงนะฮะจนถึงขั้นสูงสุดเลยนะครับไม่มีประมาณนี้นะครับ ไม่มีอารมณ์กำหนด นะฮะก็เรียกว่าสมาธินะครับ เช่นความสงบชั่วขณะหนึ่งนะฮะเรียกว่าขณะขณิกะสมาธินะฮะก็คือสมาธิ ระดับ เล็กๆน้อยๆนะครับเช่นเวลาเราทำงานอ่านหนังสือนะครับขับรถนะครับ ก็จะเป็นสมาธิที่คนสามัญทั่วไปก็สามัญชนทั่วไปก็สามารถ มีได้นะครับ สำหรับ สมาธิที่มากกว่าเดิมหน่อยหนึ่งนะฮะก็จะเรียกว่าอุปจารสมาธินะครับ ซึ่งอุปจารสมาธินะฮะก็จะเป็นความสงบนะฮะ ก็ใกล้ต่อความเป็นฌานนะฮะหรือที่เรียกว่าสมาธิขั้นเฉียดฌานนะครับ สำหรับ สมาธิอีกขั้นหนึ่งนะฮะอันนี้จะมีความละเอียดนะฮะมากขึ้นนะฮะมากขึ้นอย่างมากนะครับก็เรียกว่าอัปปนาสมาธินะครับ คือความสงบแน่วแน่นะฮะนะครับเป็นจุดก็เป็นฌานนะครับ นะฮะ แล้วก็จะมีสมาธิขั้นสูงๆนะฮะอย่างเช่นสุญญตสมาธินะฮะ สงบว่างโปร่งนะฮะนะครับ อันนี้เป็นต้นนะครับนะผมก็เลยอยากจะ ให้ทุกท่านได้เข้าใจนะฮะว่าสมาธิกับฌานเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับต่อไปนะฮะผมอยากจะพูดถึงประเภทของฌานนะครับนะฮะ ประเภทของฌานนะฮะจะแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆนะครับก็คืออันแรกเลยก็คือรูปฌานนะครับ คือฌานเนี่ยต้องมีการ กำหนดรูปนะฮะ รูปธรรมเป็นอารมณ์นะฮะ นะครับเช่นนะฮะการกำหนดลมหายใจเข้าออกนะฮะหรือการเพ่งกสิณอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นรูปฌานนะฮะใช้รูปอยู่นะครับ ซึ่งฌานเนี่ยนะฮะก็จะมีทั้งหมดเนี่ย4ขั้นนะฮะ นะครับ คือขั้นของปฐมฌานนะครับ ทุติยฌานนะครับแล้วก็ตติยฌานนะครับ แล้วก็จตุตถฌานนะครับ ไล่ไปนะครับก็จะ ถ้าเกิดเป็นปฐมฌานนะครับนะปฐมฌานเนี่ยนะก็จะความสงบก็จะ เริ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับฌานนะฮะปฐมฌานนะฮะขั้นที่1เนี่ยนะครับหรือฌานที่1เนี่ยนะฮะก็จะประกอบด้วยนะครับ วิตกวิจารปิติสุขนะฮะและเอกคตานะครับ องค์ฌานเนี่ยจะมี5อย่างนะครับก็ ซึ่งก็ต้องมีการเขาเรียกว่าการกำหนดนะฮะกำหนด นะฮะอย่างเช่นอานาปานสตินะครับ หรือกำหนดนิมิตอะไรต่างๆนะครับ หรือกสิณนะฮะ ก็จะประกอบด้วยฌานที่1สำหรับทุติยฌานนะครับก็จะเป็นฌานที่2นะครับก็จะทิ้งตัว วิตกวิจารนะครับ ก็จะเหลือปิติสุขนะฮะแล้วก็เอกคตานะครับ นะอันนี้ก็จะเป็น องค์ฌานที่สองนะครับ นะฮะพอฌานเนี่ยมันมีความเขาเรียกว่ามีความ มีสมาธิละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันก็จะทิ้งทีละตัวนะครับ ส่วนตติยฌานนะครับก็จะประกอบด้วยสุขนะฮะแล้วก็เอกคตานะครับ ก็มีการจตุตฌานนะฮะฌานที่สี่นะครับก็จะประกอบด้วยอุเบกขาและเอกคตานะครับ อุเบกขาก็คือความวางใจ เฉยนะครับ วางใจเฉยนะครับแล้วก็ คู่กับเอกคตานะครับ สำหรับฌานอีกอันหนึ่งนะฮะที่ไม่ได้ใช้รูปนะฮะเรียกว่าอรูปฌานนะครับ นะฌานมีอรูปนะฮะ นะมีการเพ่งโดยใช้อรูปนะฮะเป็นอารมณ์นะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งหมดนะฮะ4ขั้นนะครับ ก็คือ ขั้นแรกนะฮะ อากาสานัญจายตนะนะครับก็คือ กำหนดนะฮะกำหนดความว่างเปล่านะก็คืออากาศไม่มีที่สิ้นสุดนะฮะเป็นอารมณ์นะครับ นะอันนี้จะเป็นอรูปฌานที่หนึ่ง นะฮะ นะครับอันนี้คืออรูปฌานนะครับอากาสานัญจายตนะครับ คือ เป็นอรูปฌานนะครับขั้นที่หนึ่ง อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งมีก็เรียกว่ามีความว่างมากกว่าอากาสานัญจายตนะนะครับก็คือ วิญญาณัญจายตนะนะครับคือ มีความว่างระดับนามธาตุคือความว่างในแบบที่อายตนะภายนอกและภายในไม่กระทบ กันนะฮะ จนเกิดวิญญาณธาตุการรับรู้ขึ้นเป็นอารมณ์นะครับก็คือไม่ให้มีการกระทบกันนะครับของ อายตนะภายนอกภายในนะครับเมื่อจะเกิดความว่างขึ้นมานะครับ นะฮะ คือเรียกว่ามันจะเกิดความว่างจากที่มันไม่มีการรับรู้นะครับ นะไม่มีการรับรู้ให้เกิดขึ้นเป็นอารมณ์นะครับ อันนี้ก็จะเรียกว่าวิญญาณัญจายตนะนะครับ ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นขั้นของ ที่อาลาลดาบทนะฮะท่าน สำเร็จอยู่นะครับก็คืออากินจัญญายตนะนะครับ การเพ่งแบบเรียกว่าการไม่มีอะไรเลยนะฮะการกำหนดการไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์นะครับนะฮะก็เรียกว่า นะฮะ อากินจัญญายตนะนะครับหรือในขั้นของอาลาลดาบทนะครับซึ่งท่านอยู่ในขั้นนี้นะครับก็คือการ กำหนดนะฮะการไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์นะครับนะฮะ นะครับ นะฮะฌานขั้นต่อไปนะฮะซึ่งเป็นฌานขั้นสุดท้ายนะครับก็จะเป็นฌานขั้นสมาบัติ8นะครับซึ่งจะเป็นฌานขั้นสุดท้ายนะครับ ของอรูปฌานนะครับ ในของฌานทั้งหมด เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะนะครับจะว่ามีสัญญาก็ไม่ใช่ไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่นะครับ คืออันนี้ก็จะเขาเรียกว่าจะละเอียดกว่าของอากินจัญญายตนะนะครับ อากินจัญญายตนะเนี่ยการไม่มีอะไรเลยเป็นอารมณ์นะครับ แต่ว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ย นะครับก็เรียกว่าจะกำหนด มากกว่านั้นอีกนะครับเพราะว่าไอ้การที่ว่า ไม่มีเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะฮะ มีว่าไม่มีนะฮะ ดังนั้นเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ย ก็เป็นการเขาเรียกว่า กำหนดความว่างอีกชั้นหนึ่งนะครับ แม้แต่ไม่มีเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะมีว่าไม่มีดังนั้นเนี่ย ก็กำหนดซ้อนไปอีกนะฮะก็คือไม่มีของไม่มีนะฮะ แม้แต่ไม่มีเนี่ยก็ไม่มีนะครับก็เลย เป็นฌานนะฮะขั้นสุดท้ายนะฮะขั้นที่8สิ่งที่อยากจะเตือนนะฮะผู้ปฏิบัตินะครับเรื่องเกี่ยวกับฌานนะครับ สำหรับฌานเนี่ยมันจะมีอยู่2ประเภทนะฮะก็คือโลกิยฌานนะครับ ซึ่งโลกิยฌานเนี่ยนะครับก็ ไม่ใช่หนทางพ้นทุกข์นะฮะ จะเป็นหนทางแห่งการเวียนว่ายตายเกิดนะครับถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติแล้วเป็นโลกิยฌานนะครับ ซึ่งก็จะเหมือนกับพระอาจารย์สองท่านของ พระพุทธเจ้านะฮะที่ท่านเดินทางผิดนะครับ คือที่ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้ทีหลังนะครับ ทำให้ท่านเนี่ยต้องไป อยู่ในภพของพรหมนะครับ นะฮะ เนื่องจากว่าท่านเข้าใจว่าเป็นภาวะของนิพพาน ก่อนที่ท่าน จะสิ้นอายุไขนะครับท่านก็จะมีความชำนาญในการเข้าอรูปฌานนะครับท่านก็เลย ไปเกิดในภพภูมิของ อรูปภพนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นะฮะอันตรายมากนะครับ สำหรับคนปฏิบัตินะฮะเราเข้าใจผิด ไม่ว่าเป็นภาวะนิพพานนะครับ เหมือนเราอาจจะเดินทางไปเชียงใหม่นะครับแต่เราก็ เดินทางผิดทิศนะฮะไปทางใต้นะครับซึ่งจะเสียเวลานะครับ การเกิดในภพของพรหมนะฮะจะใช้เวลามากนะครับ ต้องรอให้ฌานนะฮะเสื่อมแล้วก่อนนะครับ แล้วก็ถึงจะลงมาเกิดใหม่นะครับก็จะเวียนว่ายใน มันก็จะเวียนว่ายตายเกิดนะฮะนานเลยนะครับ แม้แต่ภพของพรหมเนี่ยที่อยู่เนี่ยก็นานแล้วนะครับ ก็ต้องลงมาเกิด นะฮะมาเกิดในโลกมนุษย์แล้ว ต้องมาเดินตามมรรคนะฮะเดินตามมรรคผล แล้วก็นิพพานนะครับ ก็ไม่ คือก็ไม่ทราบเหมือนกันนะจะมาพบกับพระพุทธเจ้าองค์ไหนนะครับ ถึงแม้ในภพของพรหมนะฮะจะไม่มีความทุกข์เลยนะครับ เป็นจิตที่เขาเรียกว่ามีแต่ความว่าง แต่ยังไงก็แล้วแต่นะฮะก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิด ใน31ภพภูมินะฮะ ซึ่งดูแล้วก็เป็นอะไรที่นะฮะใช้เวลายาวนานนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรานะฮะเราเดินทางผิด ไปเนี่ยไปอยู่ในโลกียฌานนะครับ นะฮะแล้วเราเข้าใจว่าเป็นนิพพานเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราเสียเวลามากนะครับ ซึ่งโลกียฌานนะครับมันก็จะมีความว่างนะฮะเป็นอารมณ์ แต่ความว่างเนี่ยมันเป็นความว่างที่แบบยึดนะฮะ มีความเป็นตัวตนนะครับมีอุปทานนะครับ แล้วก็จะมีความเสื่อมได้นะครับ สำหรับโลกุตตรฌานนะฮะจะเป็นสิ่งที่ตรงข้ามกันนะครับ มันจะเป็นภาวะของการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับ เป็นภาวะที่ปล่อยใจอิสระนะครับ ไม่มีอุปทานนะฮะแล้วฌานของโลกุตตร ฌานเนี่ยนะครับ จะเป็นฌานที่ไม่มีความเสื่อมนะครับ เข้าแล้วเข้าเลยนะครับดังนั้นมันจะแตกต่างกับโลกียฌานนะครับ ซึ่งตัวโลกียฌานเนี่ยถ้าเกิดว่า นะฮะ มีความเข้าใจเองที่ว่าใช่นิพพานแล้วนะครับ มันก็จะเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราหลงไปตรงนี้นะครับ พอเราหลงปุ๊บเนี่ยนะครับถึงแม้มีครูบาอาจารย์นะถ้าเกิดเราถ้าเตือนแล้วเราไม่ฟังนะฮะ เราก็อาจจะ ไปเกิดในภพของพรหมนะครับซึ่งมัน ภพของพรหมเนี่ยอายุมันยาวนานมากนะครับ ไม่รู้กี่พระพุทธเจ้านะครับเราถึงจะนะครับจะได้เจอพระพุทธเจ้านะครับแล้วก็จะบรรลุมรรคผลนิพพานนะครับก็เลยอยากจะเตือน นะฮะท่าน ที่มาทางโลกียฌานนะครับ แล้วเราไม่ทราบว่าตัวเองเป็นโลกียฌานนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะสังเกตนะก็คือความยึดมั่นถือมั่นนะครับ ความยึดมั่นถือมั่น นะฮะว่ามีตัวเราหรือเปล่านะครับมีอุปทานตัวเราหรือเปล่า นะครับ ก็ขอฝากนักปฏิบัติไว้นะเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ